สวัสดีครับผมตัวนี้เป็น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ก็เครื่อง 1KD นะครับ เปลี่ยนปลายเปลี่ยนปลอกเปลี่ยน O-ring ใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรหัส 11 นะครับ ก็ทำการล้างต้นมูลต้าอะไรเสร็จเรียบร้อยต้นก็จะขาวสะอาดประมาณนี้เลยนะครับ ขาวสะอาดประมาณนี้นะครับ ล้างทุกต้นนะครับล้างทุกต้นถอดทุกชิ้นนะครับ ก็จะสะอาดประมาณนี้หัวไฟก็จะสะอาดล้างข้างในหัวไฟในคอยด้วยนะครับ แล้วก็มีปลอกแท้4ตัว ก็เป็นปลายของเกรด OEM ของ BSI Truck นะครับ เบอร์เดิม 155863 นะครับ เบอร์เดิมเขาก็จะ155863 เหมือนกันนะครับ ประกอบแล้วก็บางหมดสภาพนะครับรั่วนะครับ โอเคกดถ่ายช่างเต่าอุปกรณ์นะครับเหลือ ตรงนู้นอีก3ชุด4ชุดนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งชุดนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวรอ test นะครับใจเย็นๆนะครับโอเค สวัสดีครับผม นี่เป็นปลายใหม่นะครับ O-ring 4ตัวปลอก4ตัวนะครับ ล้างต้นมันต้าเสร็จเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ขาวสะอาด นะครับ พวกวีโก้ฟอร์จูเนอร์แต่คันนี้เป็นฟอร์จูเนอร์เปลี่ยนปลายเป็นเบอร์ standard นะครับ863นะครับทั้ง4ปลายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปลอกใหม่ O-ring ใหม่นะครับ อันนี้กำลัง test อยู่ ค่าน้ำมันสวยเลยนะครับอันนี้ก็ test ดู นะครับว่า อันนี้ test เสร็จเรียบร้อยค่าจะสวยๆหน่อย นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้ก็ เป็นวีโก้นะครับ วีโก้ตัว รหัสก็23670 0L020 นะครับ อันนี้จะเห็นเลย 0L020 test โปรแกรมตรงนะครับปลายก็ใส่เป็นปลายเบอร์เดิม นะครับ เป็น863นะครับ แล้วก็เปลี่ยน O-ring ใหม่ นะครับ โอเค โอเคนะครับ ติดตั้งใส่กับตัวรถเรียบร้อยนะครับ เป็น 1KD นะครับนี่เป็น Fortuner 1KD นะครับ ไม่มีฟันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค